สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตว่ากระจกสองแผ่นนี้เนี่ยแผ่นไหนเป็นแผ่นตรงแผ่นไหนมีความโค้งเบื้องต้นง่ายๆนะครับเพราะว่ามีคำถาม เข้ามาเยอะว่ากระจกตรง กับกระจกโค้งดูยังไง เรามองผิวเผินนะครับกระจกสองแผ่นข้างซ้ายกับข้างขวาเนี่ยเหมือนกับเป็นกระจกตรงทั้งคู่นะครับวิธีการตรวจสอบของเราง่ายๆนะครับโดยใช้บัตรเครดิตหรือว่าบัตรอะไรก็ได้นะครับที่มีด้านข้างเนี่ยเป็นเส้นตรง ต่อมาวิธีการตรวจสอบเบื้องต้นคือโดยการนำสันบัตรเครดิตตรงนี้นะครับมาวางทาบที่กระจกฝั่งซ้ายก่อน เราจะดูคร่าวๆแล้วว่าพยายามจะกระดกซ้ายกระดกขวากระจกตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะ กระดกได้นะครับ หลักการเดียวกันเรานำกระจก มาทาบที่กระจกฝั่งขวาบ้าง สังเกตดีๆนะครับมันจะมีร่องซ้ายกับร่องขวาลองกระดกดู การสามารถกระดกซ้ายขวาได้ครับ ดังนั้นเนี่ยเราพอจะสรุปง่ายๆได้ว่ากระจกฝั่งขวานะครับจะเป็นกระจกโค้งกระจกฝั่งซ้ายจะเป็นกระจกตรง ข้อแตกต่างของกระจกตรงกับกระจกโค้งคือกระจกโค้งมุมมอง ในการมอง ของ กระจกโค้งจะกว้างกว่ากระจก ที่เป็นกระจกตรงนะครับ